สวัสดีครับผมตัวแทนกลุ่ม Tung Tung นะครับผมวันนี้พวกผมจะมาทำน้ำยาล้างจานที่แบบช่วยให้มันนุ่มมือขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ แบบ ส่วนผสมนะครับก็จะมี หัวเชื้อน้ำยาล้างจานนะครับผม ที่ผสมอะไรเรียบร้อยแล้วมีหัวเชื้อมี สีอะไรก็ว่ากันไป แล้วก็มีถุงมือนะครับผม ถุงมือ เพราะมันจะกัดมือนะครับ แล้วอัตราส่วนน้ำที่เราจะใช้นะครับ น้ำประมาณ2 ลิตรครับ อันนี้ผมเอามาให้ดูเฉยๆน้ำจริงๆอยู่ในนี้ โอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มดูวิธีทำเลยนะครับอันดับแรกนะครับเราก็ต้องใส่ถุงมือกันก่อนนะครับเดี๋ยวมันกัดมือ แล้วก็ผสมลงไปเลยครับ แล้วเราก็ยี่ๆคนๆกันนะครับผม สีน้ำมันก็จะเริ่มเปลี่ยนแล้วครับแล้วเราก็ต้องทิ้งไว้สักพักหนึ่ง มันใช้ได้นะครับ โทษโทษโทษ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มือมันลื่นครับมือมันลื่น เราก็ต้องทิ้งไว้สักพักหนึ่งหรือว่าคนไว้สักพักหนึ่งนะครับ อันนี้เราถ่ายกันแบบเรียวๆเลยไม่ได้อะไรเลยนะครับ เราคิดอยากถ่ายก็ถ่าย จริงๆวันนี้ก็เป็น deadline แล้วแหละครับวันนี้วันถ่ายวันที่เท่าไหร่นะ วันพฤหัส คาบต่อไปเนี่ยแหละครับ แต่จริงๆเราก็ทำเอาไว้ก่อนแล้วแหละครับแต่เรายังไม่ถ่ายคลิป โอเคครับเราก็เริ่มยียีอะไรกันให้มันเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะครับ สีมันอาจจะคล้ายเหมือนน้ำกระท่อมนิดนึงนะครับเราไม่ได้ทำน้ำกระท่อม เราทำน้ำยาล้างจานให้มือมันเวลาล้างมันจะได้นุ่มๆ เราก็จะมากรอกใช้กันนะครับ เราไม่เตรียมกลวยมาไว้เลยนะครับ เราทำเรียวๆของเราเลย แต่แบบนี้ก็ใช้ได้ครับ วิธีบ้านๆเนี่ยนะครับวิธีจริงเราก็คงไม่มีกลวยแบบนี้หรอก มันอาจจะเสียเวลาหน่อย สีมันก็อาจจะเหมือนน้ำกระท่อมนิดนึงนะครับ แต่มันใช้ได้ครับ เคล็ดลับสูตรฟองไทยของน้าต้ม